ลมเย็นน่ะ บ่ายๆยังลมเย็นเลยครับผม เป็นปูชนียสถานที่สำคัญนะครับ ในมุม เรามาที่ร้านกาแฟชมเมืองกันครับทุกคน สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมเต้พาเที่ยว Channel แล้วครับ วันนี้ผมพามา
ขับตรงไปอีก 850 เมตร
เที่ยว
แล้วเลี้ยวขวา
วัด พระธาตุดอยกองมูครับ วัดสวยงาม แห่งเมืองแม่ฮ่องสอนครับ เมืองที่ โค้งเยอะ ขึ้นเขาลงเขาครับ ไปครับ ไปดูเส้นทางรีวิวนะครับ กันเลยนะครับพี่น้อง ครับวัดนี้นะครับ อยู่ใน เมืองแม่ฮ่องสอนนะครับอำเภอเมืองนะครับ ที่ เมื่อท่านมาเที่ยวแล้วนะครับ ท่านจะได้พบ พระธาตุเจดีย์สีขาวสวยงามนะครับ พร้อมกับ มี ทัศนียภาพนะครับ ของเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ ที่เราจะได้ชมกันเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ ตอนนี้ระหว่างนี้ชมเส้นทางไปก่อนนะครับ คุณแม่ก็ ทางขึ้นก็ดูสบายๆนะ ไม่โค้งเยอะอะไร
อีก 200 เมตร เลี้ยวขวา
ครับผม
ใกล้จะถึงจุดหมายอยู่บนทางขวา
พี่เคยมาไหม
ไม่เคยครับครั้งแรกครับ
วัดพระธาตุดอยกองมู
ใช่ครับวัดพระธาตุดอยกองมูครับ
ว้าวซื้อเสื้อเหนือให้โตสุดๆดีกว่า
<laughs> คุณแม่ <laughs> เริ่มจะ
มีเงินก็เป็นอย่างเงี้ย
ใช้จ่ายแล้วครับ ตอนนี้คุณแม่ เริ่มมีแหล่งช้อปปิ้งแล้วครับผม
เออเดี๋ยวซื้อเสื้อไปฝากย่าดีกว่าโต้
<laughs> โอโต้ โอโต้ยิ้มครับ
เสื้อไปฝากย่าดี
นิ่งเลยคุณแม่จอดตรงนี้เลย
น่ารักนะ
เดี๋ยวผมขอหันหน้าออกครับ
ไปเดินเที่ยวกัน พ่อแบบไปอุ้มไหม
<laughs> ทำบุญก่อนคุณแม่
ฮะ
<laughs> ทำบุญก่อน
มาทำบุญก่อนละ
ใจเย็นๆครับ
ป๊าป๊าใส่ไปอุ้มไหม
ใส่ไปอุ้มครับ ไม่ปล่อยเพราะว่าอยู่บนดอยครับ วัดอยู่บนดอย เป็นห่วงโต้เดี๋ยว ครับลูก ครับลูกครับครับครับ ไม่ตีครับลูกไม่ตีครับลูกบอกพ่อครับลูก
ดีหมดครับ
โอ้พ่อไม่ใช่ระฆังครับลูก สวัสดีครับ ท่านผู้ชมพบกับ
เก็บปลายทางนะคะ
เต้พาเที่ยว Channel ครับ ตอนนี้ผม พามาที่
สีมา
วัดพระธาตุดอยกองมูครับ วัดพระธาตุดอยกองมูนี่ครับ มีชื่อเดิมว่าวัดพระธาตุปลายดอยนะครับผม เป็นปูชนียสถานที่สำคัญนะครับ ของ คู่บ้านคู่เมืองครับของเมืองแม่ฮ่องสอนนี่เลยนะครับ องค์พระธาตุประกอบด้วยพระธาตุทรงนะครับ ไทยใหญ่นะครับ ซึ่งสร้างด้วยสองท่านผู้สำคัญครับของเมืองแม่ฮ่องสอนคือ ท่านจองดองสูและก็ นะครับ ท่าน พระยาสิงหนาถราชานะครับ อันนี้เราไปดูบรรยากาศกันนะครับ ที่นี่นะครับ สวยงามนะครับ
แขวนทุ่งสองห้องเขตหลักสี่
นี่ครับ นี่คือพระธาตุองค์เล็กครับ นี่เราจากผ่านจากพระธาตุองค์ใหญ่มานะครับ พระธาตุองค์เล็กนะครับ ก็จะอยู่ด้านที่ ติดกับ ริมหน้าผานะครับ
เบอร์นี้เลยค่ะ
วัดพระธาตุดอยกองมูนี่นะครับ ทุกคน
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เราจะสามารถเห็นทัศนียภาพนะครับ ของ ตัวเมืองแม่ฮ่องสอนได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะ โอ้สิงโต สิงโตครับ สิงโตครับโฟโต้ เราไปดูกันนะครับ นี่เลย สิงโต นี่เลยครับ ท่านผู้ชม สวยไหม สวยไหมน้อง สวยไหมครับน้องนี่คือวัดพระธาตุดอยกองมูครับ นะครับ ใน มุมทัศนียภาพ นะครับผม ตัวเมืองแม่ฮ่องสอนโอ้ เห็นลูกเห็นสิงโตครับ อ๋อโฟโต้ไหว้พระด้วย
ข้าพเจ้าขอน้อมกราบบูชาพระธาตุของพระสารีบุตร ทรงเป็นอัครสาวกเบื้องขวาของพระพุทธองค์ ทรงได้รับการ
บูชาพระธาตุพระสารีบุตรวัดพระธาตุดอยกองมูตั้งนะโมสามจบโฟโต้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาริปุตโตมหาปัญโยปัทโม อัคคสาวโก ธัมมเสนาปตีเสโขสัทธาโสสี อุ กะโรตุโน เจ้าขอน้อมกราบบูชาพระธาตุของพระสารีบุตรทรงเป็นอัครสาวกเบื้องขวาของพระพุทธองค์ ทรงได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ เป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายทางปัญญาเป็นธรรม เสนาบดีเป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธธรรมและพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งทุกชาติไปขออานิสงส์ ผลแห่งการบูชา พระองค์ผู้ควรบูชาจึงเป็นปัจจัยแด่พระนิพพานในกาลอันควรด้วยเทอญขออุทิศ กุศลผลบุญให้แด่ท่านผู้มีพระคุณญาติพี่น้องเทวดาพรหมที่ น้องซื้อกระดิ่ง มาครับ ทำบุญครับ วันนี้เรากำลังเดินเวียนประทักษิณนะครับเวียนขวา ที่ พระธาตุดอยกองมูนะครับทุกคน เรากำลังเวียนขวาอยู่นะครับ ว่ารอบพระธาตุองค์ใหญ่นะครับ แล้วเราก็จะไปทำบุญบริจาคใส่ตู้ อ๋อ คุณแม่ บูชาพระประจำวันเกิดวันจันทร์ครับ กำลังวัน 15
ขอติดนี้ด้วย
ครับ ต้องไปแขวนกระดิ่งใช่ไหมครับแม่ อ๋อ แขวนที่นี้นะครับ แล้วเราไปต่อที่พระประจำวันพุธเลยครับ ลูกชายทำบุญใส่ตู้ครับ
ขอให้เติบโตแข็งแรงสมวัย เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ ปู่ย่าตายาย
ใส่เลยลูกใส่เลย ตบๆเลยลูกตบๆ เก่งอ่ะตบๆเลย <laughs> เก่งครับปรบมือให้ตัวเองหน่อย เรามาที่ร้านกาแฟชมเมืองกันครับทุกคน นี่ บรรยากาศนะครับ ชมเมือง
มีอะไรบ้าง
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปทานกาแฟกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมอยู่ที่สะพานซูตองเป้ครับ มาพบกันอีกครั้งกับเต้พาเที่ยว Channel ครับ ผมกำลังเดินอยู่บนสะพานซูตองเป้นะครับ สะพานนี้นะครับ เป็นสะพานที่ชาวบ้านนะครับ ได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ สร้างสะพานนี้นะครับ เพื่อเป็นสะพานข้ามไปยังวัดนะครับ ที่อยู่ด้านหน้านะครับนะจะเห็นได้ว่าสองข้างทางนะครับ ก็จะเป็นทุ่งนานะครับของชาวบ้านนะครับ เพื่อเป็นการจะได้ไม่เหยียบย่ำนะครับ ผลิตผลนะครับ การเกษตรของชาวนาครับ ชมบรรยากาศกันนะครับ ตอนนี้เที่ยง ครับทุกคน นี่เป็น แหล่งท่องเที่ยวหนึ่งอีกนะครับ ของ เมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ ทุกคน มาเที่ยวกันนะครับ เมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ เอาละผมจะ โพสหัน 360 องศาให้ ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ สะพานซูตองเป้ครับ เอาละครับ สะพานซูตองเป้นี้นะครับ ทางเข้าด้านหน้านะครับ ทางเข้ามาก็ไม่ยากอะไรนะครับ เลี้ยวมาทางที่จะไป ขึ้น ปางอุ๋งนะครับ หรือโครงการพระราชดำริ ปางตองนะครับ แล้วก็บ้านรักไทยนะครับ เข้ามาประมาณสัก 2-3 กิโลนะครับ ก็เลี้ยวมาในชุมชน หมู่บ้านนะครับ ทางด้านหน้าก็จะมีขายของชาวบ้านนะครับ โอเคนะครับ ทุกคน เดี๋ยวพบกันใหม่นะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ผมอยู่ที่ จุดชมวิว ลุกข้าวหลามครับ ลุกข้าวหลามเนี่ยก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับ จากเส้นทางที่คดโค้งมาจากแม่ฮ่องสอนทางนี้ และผมกำลังจะไปทางนี้นะครับ ผ่านปางมะผ้าและก็จะ ไปที่เมืองปายนะครับ ทุกคน มีจุดชมวิวไว้พักเข้าห้องน้ำห้องท่าในห้องน้ำก็จะอยู่ที่ด้านล่างของจุดชมวิวนี้นะครับ นี่ภูเขาหลายลูกเลยแม่ฮ่องสอนภูเขาหลายลูกเยอะมากมากเลยบ๊ายบาย ไปต่อแล้วนะบ๊ายบายจุ๊บ สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับเต้พาเที่ยว Channel อีกแล้วครับ ตอนนี้เป็นเส้นทางออกจากอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ ผมกำลังจะกลับไปที่อำเภอปายนะครับ เราจะไปเที่ยวกันที่อำเภอปายนะครับ นี่เป็นเส้นทางครับ ที่คนในอำเภอเมืองนะครับ ไปเจอเขาบอกว่าปายโค้งเยอะมาก แต่ว่าผมก็จะไปแบบเนิบๆช้าๆนะครับ รีวิวเส้นทางกันไปนะครับทุกคน เส้นทางถนนก็ดีอยู่ แต่ว่ามีโค้งเยอะ ถ้าเราไม่รีบ
แต่คนที่เขาอยู่บนเขาเนี่ยเขาก็มีโฉนดที่ดินอะไรเป็นของเขาเองใช่ไหม
ไม่มั่นใจ
หรือว่าสร้างบ้านอยู่ตรงไหนก็ได้อาศัยอยู่บนเขา
แต่เคยได้ยินเคยได้เปิดอ่านว่าที่ดินน่ะ มันเป็นที่ดินของหลวง มันเหมือนมันเป็นที่ดินอุทยานแห่งชาติอะเนาะเขาก็คงให้คนในพื้นที่ได้ใช้สอยอะที่หลวงอะได้ยินว่าลมเย็นน่ะบ่ายๆยังลมเย็นเลยครับ